สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ BikeVibe ช่องที่รวมทุกเรื่องราวข่าวสารและรีวิวมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆจากทั่วโลก ไม่ว่าคุณจะเป็นสายซิ่งสายทัวริงหรือสายคลาสสิกที่นี่คือบ้านของคนรักสองล้ออย่างแท้จริง วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการกลับมาของตำนานสองล้อที่เคยครองใจคนทั้งโลก และเป็นสัญลักษณ์แห่งความคลาสสิกในยุค 80 และ 90 นั่นก็คือ Yamaha RX 100 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ Yamaha ตัดสินใจปลุกชีพขึ้นมาอีกครั้งเพื่อตอบโจทย์คนรักรถมอเตอร์ไซค์สไตล์เรโทรผสมเทคโนโลยีสมัยใหม่ Yamaha RX 100 ในอดีตเป็นรถที่โด่งดังในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทย ด้วยรูปลักษณ์ที่เรียบง่ายแต่ดุดัน เสียงเครื่องยนต์2จังหวะที่เป็นเอกลักษณ์ และความคล่องตัวที่หาได้ยากในยุคนี้ คราวนี้ในปี 2026 Yamaha นำมันกลับมาในสไตล์ที่ยังคง DNA ดั้งเดิมไว้แต่เพิ่มความทันสมัยเพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานใหม่ๆ ทั้งในเรื่องความปลอดภัยสมรรถนะและการปล่อยมลพิษ Yamaha RX 100 2026 มาพร้อมดีไซน์เรโทรที่คงเอกลักษณ์ของรุ่นเดิมอย่างไฟหน้าทรงกลมขนาดใหญ่แบบเลดให้แสงสว่างชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ชุดเรือนไมล์ทรงคลาสสิกแต่ภายในเป็นจอ LCD แสดงผลข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วรอบเครื่องระยะทางเกียร์และไฟเตือนต่างๆถังน้ำมันทรงหยดน้ำพร้อมโลโก้ยามาฮ่าแบบตัวนูนที่ให้ความรู้สึกเหมือนยุคทองของ RX 100 เบาะนั่งเป็นแบบตอนเดียวทรงเรียบหุ้มหนังคุณภาพสูง พร้อมตะเข็บเย็บให้ลุควินเทจแต่สบายเวลาขี่ไกลๆเฟรมตัวถังใช้แบบท่อเหล็กกลมแข็งแรงแต่น้ำหนักเบาทำให้ควบคุมง่ายในทุกสภาพถนนเครื่องยนต์ของ RX 100 2026 มีการปรับใหม่หมดโดยยังคงความคลาสสิกในรูปแบบสูบเดียว 2 จังหวะขนาด 100 ซีซี แต่ใช้เทคโนโลยี Fuel Injection และระบบควบคุมไอเสียที่ผ่านมาตรฐานยูโร 5 บวกเพื่อให้เสียงและฟีลลิ่งยังใกล้เคียงรุ่นเดิมแต่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมกำลังสูงสุดอยู่ที่ 15 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาที และแรงบิด 14 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ 5 สปีดอัตราเร่งยังคงตอบสนองทันใจตามสไตล์ 2 จังหวะแต่ให้การประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้นกว่าเดิมมาก โช้คหน้าเป็นเทเลสโคปิกขนาด 35 มิลลิเมตร ส่วนด้านหลังเป็นโช้คคู่ปรับพอรีโหลดได้ ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแต่มั่นคง เบรกหน้าเป็นดิสเดี่ยวพร้อมคาลิเปอร์ 2 pot ส่วนเบรกหลังเป็นดรัมเบรกแบบคลาสสิกเพื่อคงอารมณ์เดิม น้ำหนักตัวรถเพียง 110 กิโลกรัมทำให้คล่องตัวสุดๆ เหมาะกับทั้งการขี่ในเมืองและทางไกล Yamaha RX 100 2026 ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัยพื้นฐาน เช่น ABS ที่ล้อหน้าระบบตัดการทำงานของเครื่องยนต์เมื่อเอียงล้ม และไฟฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน ล้อเป็นลวดซี่แบบเดิมขนาด 18 นิ้วสวมยางแบบเรโทรที่ออกแบบใหม่ให้เกาะถนนและรีดน้ำได้ดี ถังน้ำมันจุ 11 ลิตรวิ่งได้ไกลประมาณ 300 กิโลเมตรต่อการเติมหนึ่งครั้งทำให้เป็นรถที่เหมาะกับการขี่เล่นในวันหยุดหรือแม้แต่ขี่ไปทำงานทุกวันก็ได้สำหรับสีสันยามาฮ่าจัดมาให้เลือก4สีคือแดงเรซซิ่ง ดำด้านน้ำเงินเมทัลลิก และขาวมุก โดยแต่ละสีจะมีลายกราฟิกแบบยุค 80 ให้เลือกด้วยเพื่อเอาใจแฟนพันธุ์แท้ RX 100 ในส่วนของราคาสำหรับประเทศไทย Yamaha RX 100 2026 คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงต้นปี 2026 ด้วยราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 89,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับรถที่ผสมผสานความคลาสสิกกับเทคโนโลยีใหม่ และเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนรุ่นใหม่ที่อยากสัมผัสความรู้สึกของรถในตำนานคันนี้ สรุปแล้ว Yamaha RX 100 2026 คือการฟื้นคืนชีพของตำนานในแบบที่ยังคงหัวใจเดิมแต่เพิ่มความปลอดภัย ความทนทานและความประหยัดให้สอดคล้องกับยุคสมัย เหมาะกับทั้งคนที่มีความทรงจำกับ RX 100 และคนที่อยากเริ่มต้นเข้าสู่โลกของมอเตอร์ไซค์เรโทรสปอร์ตที่ขี่สนุกและไม่ซ้ำใคร แล้วเพื่อนๆล่ะคิดอย่างไรกับการกลับมาของ Yamaha RX 100 ครั้งนี้ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง BikeVibe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์มอเตอร์ไซค์ใหม่ๆจากเรานะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ